สระแก้วทหารรวบคาช่องทางธรรมชาติ ห้า คนไทยรับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สารภาพอ้าง เพื่อนชวนไปสแกนหน้าฝั่งปอยเปตพอทำเสร็จกลับถูกเบี้ยวเงินค่าจ้าง สามพัน กลัว โดนหลอกส่งตัวไปขายต่อ จึงชักชวนกันหลบหนีกลับประเทศเดินเท้าลัดเลาะ ช่องทางธรรมชาติแต่ไม่รอด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกณภัทรพงษ์สุภาพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว เผยว่าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาสกัดจับห้าคนไทยรับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาและว่าลักลอบออกไปสแกนใบหน้าสุดท้ายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เบี้ยวไม่ยอมจ่ายเงินให้ต้องลักลอบกลับไทยผ่านช่องทางธรรมชาติข้ามอำเภอแต่ก็ไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับไว้ได้ที่ช่องทางธรรมชาติริมชายแดนด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกณภัทรพงษ์สุภาพรเผยว่าเหตุการณ์รายนี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วได้สนธิ กำลังร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพา และชุดควบคุมตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง ออกทำการลาดตระเวนเข้มป้องกันและ สกัดกั้นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติตะเข็บชายแดนด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและผบ.ตำรวจต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มคนต้องสงสัยจำนวน ห้า คนเป็นชาย สี่ คนหญิง หนึ่ง คนเดินเท้าลัดเลาะตามป่าละเมาะข้ามตะเข็บชายแดนช่องธรรมชาติจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยระหว่างรอยต่อจุดตรวจตาพระยา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บ้านเนินสมบูรณ์ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จึงนำกำลังเข้าปิดล้อมและควบคุมตัวไว้ได้เป็นคนไทยทั้งหมด ห้า คน ประกอบด้วยนายสุทินหลงศรีภูมิชาวจังหวัดบุรีรัมย์นายแดนดวงประทีปชาวจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยณัฐเจจันทร์ชาวจังหวัดเพชรบุรีนายสันติสุขศรีสมานชาวจังหวัดสระแก้วและนางสาวคนึงหาก้าวแพรชาวจังหวัดกาญจนบุรี โดยทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตผ่านแดนแต่อย่างใด จึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่ร้อยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นคนไทยทั้งห้าคนรับสารภาพว่า เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ หกสิบแปด ได้รับการติดต่อชักชวนจากเพื่อนให้ไปทำงานออนไลน์ในบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา โดยใช้วิธีการลักลอบข้ามแดนตามช่องทางธรรมชาติออกไปประเทศกัมพูชาแต่เมื่อไปถึงเพื่อนได้ชักชวนให้เปิดบัญชี ธนาคารทางโทรศัพท์ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยจะได้ค่าจ้างเปิดบัญชีคนละ สามพัน บาทแต่หลังจากเปิดบัญชีและทำการสแกนใบหน้าไปแล้ว ก็ยังไม่มีการจ่ายเงินให้แต่อย่างใดพวกตน จึงกลัวว่าอาจถูกหลอก และเกรงจะถูกส่งตัวไปขายต่อ จึงชักชวนกันหลบหนีกลับประเทศแต่เนื่องจากบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาช่องทางธรรมชาติด้านออรัญประเทศต่อตรงข้ามบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตของกัมพูชาเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดควบคุมทหารพรานสิบสอง และหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด และปิดตายช่องธรรมชาติ จึงว่าจ้างชาวกัมพูชาให้พามาส่งช่องธรรมชาติด้านตรงข้ามอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วแล้วเดินเท้าลักลอบเข้าไทย แต่ก็ยังมาถูกจับจนได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวชาวไทยทั้งห้าคนส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ตาพระยา จังหวัดสระแก้วดำเนินคดีตามพรบคนเข้าเมือง และสอบสวน เพื่อขยายผลดำเนินคดีกรณีขายบัญชี ธนาคารให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไป